สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ นี้เรามาดูบรรยากาศตอนเที่ยงค่ะ พักเที่ยงกัน เที่ยงกันทีมงานทุกคนกำลังรับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะไปดูกันว่ามีอะไรกับข้าวบ้าง
เอาลงไปอีกไงเนี่ย
มาลงอีกสั้นนึงหมดแล้ว
อืม
เขามันก็เป็นเป็นมือว่ะ
มาดูเสียหนึ่งทานข้าวเที่ยงกันแซ่บบอ
ว่าจวด
นี่
แก้ว
ช็อตนี้ไม่มีใครได้นะช็อตนี้เอาไปขนมโลกนะหอบเลย
เดี๋ยว
พอไปแอดโกรธอะไรนั่นน่ะ
บอกผม
น่ะ
ผมด่านิดเดียวเองร้องไห้อะ
ร้องไห้ นี่กลับบ้านวะข้าวก็ไม่กิน
กลับไม่ได้หรอก ไม่มีตังค์กลับไปให้เมียกลับไม่ได้
กลับไม่ได้ ไปก็เข้าบ้านไม่ได้ใช่ไหม
โอนให้เขาหมดแล้ว ฮะ
อืม
โอนโอนให้เขาหมดแล้วบ่
อุ่นไปอุ่นไป
เจะคว้าของอะไรก็ให้เขาเว้ย
อืม
เจะคว้าของบริสุทธิ์
แต่ของซื้ออยู่ซื้อยาสูบ
ยาเส้นบ่
คุณนุ้ยแม่ยาเส้น
มือ
เกือบแล้วเกือบบ่ได้กินว่ะเป็นยังไงก็เป็นมือใหม่อ่อนๆมามื้อนี้วะ
อืม
อืมมันเป็นสิบดาวเปล่าครับ
ฮะ
บ่เป็นเกมบ่
โอเคเวลา
บ่เป็นเกมบ่คือคือไม่มือคือมือใหม่อ่อน
ไปเราไปเรา
เออบ่เป็นเกมบ่
อืม
เอาสิ มันขึ้นเผามันขึ้นมันขึ้นขึ้นมาเสาเขาเขาเผาเขาเผาบาดอยู่ความมาเสา
ถ้าถ้าเกิน ถ้าเกินยี่สิบเที่ยวกูให้เที่ยวละสิบบาทค่าจะสูบ
มัน อืม
อืม
เอาเอาเอาเริ่มแล้วพี่แอด
อ่า
ทวงอันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็ทวงเอาเด้อ
ถ้า
เออ วันไหนยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเอ็ดก็ทวง
ของผมนะถ้าเกินร้อยเดียว ให้ให้ยักบาท
ได้สิบบาทแล้วเด้อยี่สิบเอ็ดอ่ะ
เบียร์ขวดหนึ่ง
ประมาณได้บ่ร้อยหนึ่ง
พอดีเป๊ะ
งานมา
เป๊ะเลยหนึ่งร้อยเที่ยว
อืม
อย่ามาส่วงอย่ามาส่วงเด้อมันเจ็ดแปดเที่ยวบาทนี่พอจะส่วงก็คือได้มันบ่ได้บ่ลอย
ต้องขึ้นเหรอ
อืม
นี่จังเลยเดียว
ตั้งเมื่อสามสิบเดียวก็มีเนาะว่าแต่มันได้ค่าคนครับได้ค่าน้ำมูกน้ำมันขึ้น
โอ้ยได้แล้วได้เยอะแยะเลย
ค่ามัน ไม่วัน วันที่มันเป็นมีปัญหาน่ะ
เออ มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ
คุยกับพี่เชษอยู่ อาจจะว่าต้องซีเรียสหรอกด้วยวะ
อืม
ขอแต่ว่ามันได้ค่าน้ำมันกับค่าพวกเจ้าครับเนี่ยไปพ่อ
เอาไปแอดเร็วๆพี่แอดกินข้าว
คันมือได้มันบ่ได้ค่าคนครับมันจิ้มไง
รวมเนี่ยตกทุนอยู่ของ
บรรยากาศตอนเที่ยงพักเที่ยงกัน
จะบอกกันหมดเลย
มันจะคว้ากระจกอยู่ที่บนจกหวะ
พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเช็คดู มันเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์มาสิเหลือเยอะไหมอืมจึ๊บดูน้อยดูหน่อย ได้ถึงเย็นไหมวันนี้ ได้ได้อยู่ อากาศร้อนมากเลยค่ะ อะ คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ